อ้าว
แม่จ๋าหนูไปโรงเรียนกันนะจ๊ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวก่อนลูกมานี่ก่อนลูก นั่งลง เดี๋ยวแม่ให้ตังค์ไปกินข้าวกินขนมนะลูกนะ เวลาใช้จ่ายก็ให้ประหยัด อดออมนะลูกนะ แม่ก็มีแค่นี้ ไป โรงเรียนแล้วนะลูก ไป แม่ขอโทษจริงๆนะลูกนะ แม่ ไม่รู้จะทำยังไง
มานี่มานี่มานี่ เอาไม้ขึ้นรถ
เดือนเดือนเดือนเธอรู้หรือเปล่าวีคนี้เราจะไม่ได้เงินเดือนน่ะ
อ้าวทำไมล่ะสมศรี
ดูนู่นสิเจ๊ปาวาเนี่ยโมโหโกธาใครมาก็ไม่รู้โวยวายใส่ลูกน้องว่าทำกระเป๋าเงินค่าจ้างแรงงานหาย ฉันยังติดหนี้อาแป๊ะอยู่ด้วยจะได้เงินไหมเนี่ย
เจ๊
เราจ่าย
เอาเงิน
เยอะ
เจ็บเงินเสียอีหลีจ้ะ พวกหนูสิได้ใส่บ่นี่มื้อแลงหนูก็ต้องซื้อข้าว หนูแฮงซื้อข้าวกิโลกินนะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงกำลังหาวิธีการอยู่กระเป๋า
ผัวหนูก็ไม่แข็งแรงเนี่ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจนะ
จะเอาไป
อ่ะ
หนูจะเอาไปใส่งวดรถค่ะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวเจ๊จะติดตามเดี๋ยวนะ
อย่าตั๋วได
ไม่ค่ะเดี๋ยว
เอิ้นตำรวจมาจับรถได้บัดเนี่ย
ว่าจะหาวิธีการหาให้ได้นะเดี๋ยวแจ้งความแล้วแจ้งความแล้ว
อีกจัก อีกจักมื้อ
ใจเย็น
การนี้ แล้วเราจะทำไงดีล่ะเจ๊กระเป๋าเจ๊หายอ่ะ
ก็แจ้งความแล้วนะ
แจ้งความ
ค่ะแจ้งความแล้ว
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
รอสักครู่นะครับ เจ๊ครับ โทรศัพท์เข้ามาครับ
โอ้ยอารมณ์ไม่ดีใครโทรมาเนี่ย
สงสัยเป็นตำรวจ
ว้ายสิ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อคุณตำรวจเหรอคะมีอะไรคะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เดือน
เจ๊สวัสดีค่ะ
มานี่ลูกเธอชื่ออะไร
ชื่อน้องพอใจค่ะเจ๊มีอะไรคะลูกหนูทำอะไรไม่
พอใจหนูมานี่สิ ตำรวจโทรมาบอกว่าหนูน่ะเก็บกระเป๋าตังค์ ได้ที่เจ๊จะไปจ่ายคนงานหนูเนี่ยดีมากเลยนะ เดือน
ขอบคุณค่ะ
เนาะนี่แหละสังคมต้องการนะลูกนะ สบายใจเนาะเดี๋ยวเราจะจ่ายคนงานของเรานะหนูนี่น่ารักมาก
คนเราถ้าพอใจในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมากคนเราก็อยู่เป็นสุข พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่บุคคลที่เข้าเฝ้า ณ ศาลาดุสิตดาลัย 4 ธันวาคม 2541
2ครับ3 2 1 action
เจ๊ มันสิได้อีหลีบ่เงินนั่น
ห่วย เป็นหยังเดี๋ยวนี้เงินกระเป๋าหาย
ต้องพูดไทยครับ เจ๊ต้องพูดไทยครับเจ๊เป็นจีนครับ